สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ต้องเคลียร์พบกับคุณผู้ชมนะครับวันนี้จันทร์ที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วก็ต้องยกย่องจริงๆ ทักษิณชินวัตรณวินาทีนี้กลายเป็นเจ้าพ่อคอนเทนต์ไปเรียบร้อย วันที่ทักษิณออกจากดอนเมืองไปเมื่อเย็นวันที่สี่กันยายนวันนั้นคนก็ติดตามไฟล์บินของทักษิณเป็นสถิติโลกมาแล้วว่าไฟล์บินไฟล์ธรรมดาไฟล์หนึ่งแต่มีคนติดตามนับแสนคน เช่นกันครับณเวลานี้ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที ข่าวแพร่สะพัดออกมาอย่างเป็นวงกว้างว่าไฟล์บินเครื่องบินส่วนตัวของทักษิณชินวัตรที่บินออกจากสิงคโปร์เมื่อสักสองชั่วโมงที่แล้ว กำลังร่อนลงจอดยังสนามบินดอนเมือง ติดคุกเพื่อลูกจริงหรือ ทั้งหมดนี้จะคุยกันวันนี้ครับผมอยู่กับแขกรับเชิญของผมนั่นก็คือพลโทภราดรพัฒนถาบุตรอดีตเลขาสมชครับสวัสดีครับเสแมวครับ
สวัสดีครับต้นครับ
สวัสดีครับ
ครับยินดีครับ
ต้องบอกว่าหักปากกาทุกด้ามเลย
ครับก็มีเหตุมีผลเดี๋ยวก็ต้องคงอธิบายความกันอีกครั้งใช่ครับ
คือวันที่บินไปเย็นวันที่สี่คือเย็นวันพฤหัสคืนวันพฤหัส
ครับ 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 ครับ
พอชัดเจนแล้ว
ครับ
กลางดึกเที่ยงคืนตีหนึ่งและเปลี่ยนเส้นทาง
ครับ
ตัดผ่านอินเดีย
ครับ
ร้อยละร้อย
ครับ
ฟันธงว่าหนี
ครับ
ไม่มีทางกลับ
ครับ
แต่วันนี้กำลังกลับแต่ไม่รู้ว่าเครื่องเปล่าหรือก็แต่ว่าสำนักข่าวบางสำนักข่าวรายงานว่า
ครับ
ลูกเรือสาม
ครับ
ผู้โดยสารห้ารวมเป็นแปดเท่ากับขาไปนะ
ครับ ครับ
คิดว่ากลับไหม
คิดว่ากลับครับเพราะภารกิจจริงๆเนี่ยคือยังไม่จบแม้กระทั่งตอนไปเนี่ย มันมีเหตุผลความจำเป็นที่ต้องไปแต่จริงๆเนี่ยก็คล้ายๆมีทริคตัวเองเหมือนกันใช้แบบมีทางหนีทีไล่เหมือนกันตอนให้สัมภาษณ์ก็บอกว่าอาจจะไปพบแพทย์ ที่สิงคโปร์อะไรใช่ไหม
อืม
ต่างๆเนี่ยทั้งเรื่องจริงๆเนี่ยคนรู้ว่าไม่ได้ไปพบแพทย์หรอกเพราะอยู่ที่ผ่านมาหมอในเมืองไทยก็เก่งๆดูแลรักษาได้อยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ก็มีทิ้งติ่งว่าเหมือนเป็นปริศนาเขาเรียกทางหนีทีไล่แต่จริงๆนี่คนเชื่อมั่นว่าการไปต่างประเทศตรงนั้นเนี่ยไปเพื่อไปเคลียร์ทางเรื่องธุรกิจอะไรส่วนตัวในระดับหนึ่งด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะมีการบังคับวิถีจากผู้กำกับการแสดงที่ปัจจุบันเนี่ยเราก็รู้อยู่ว่าการเมืองมันไม่ปกติมันยังมีผู้กำกับการแสดงอยู่ระดับหนึ่งกำกับก็หมายความว่าในกระบวนท่าต่อไปเนี่ยที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนายกเนี่ยเฮ้ย ต้องไม่อยู่เพื่อให้เกิดไม่ให้เกิดแรงเสียดทานอะไรต่างๆก็จำเป็นต้องไป
โอ้เดี๋ยวนะ หมายความว่าเย็นวันที่สี่เย็นวันพฤหัสบดีอะ
ครับ ครับ ครับ
รุ่งขึ้นวันที่ห้าจะมีการโหวตนายกรัฐมนตรีในสภา
ครับ ครับ ถูกต้อง
แล้วพรรคเพื่อไทยก็มีข่าวว่าจะเสนอชัยเกษมประกบตลอด
ครับ ใช่
ผู้กำกับบอกว่าอย่างนั้นเองออกไปจากประเทศไปหรือเองไปอยู่เงียบๆสักที่หนึ่ง
มันยังมีการ มีการอนุมานได้ใช่เพื่อลด แรงเสียดทานเพราะแสดงว่ากระบวนการต่อรองเนี่ยยังคงมีดำรงคงอยู่
คือถ้าเองอยู่
ครับ
มันจะแกว่ง
ใช่ครับ
ลูกพงลูกพักที่จะแหกคอกมันไม่กล้ายก
ใช่ครับ นั่นแหละครับ
อ๋อเหรอ
มันยังเป็นเหตุปัจจัยที่เรานำมาพิจารณาได้อย่าไปคิดว่าไม่มีเหตุผลนี้
เดี๋ยวอันนี้
ครับ
อันนี้ภาพสดหรือเปล่าครับ โทษโทษฝ่ายรายการอันนี้ใช่ภาพไม่ใช่อันนี้กลางคืน
ครับ
อันนี้กลางคืนอันนี้วันนั้นใช่ไหม
วันที่ไป
อันนี้วันที่ไปนะวันที่ไปนะเพราะมันกลางคืนอ่ะเดี๋ยวเรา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 ขึ้นภาพไว้ตลอดนะ
ครับ ติดตามไปเรื่อยๆดีครับใช่ครับ
คือไม่ใช่อะไรหรอกคุณผู้ชมเราก็ไม่ได้มาเก่งหลังเขาเรียกอะไรเก่งหลังหวยออกไม่ใช่
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่มันต้องมีเหตุและผล
ใช่ครับ
การไปเอาเอาอย่างนี้ก่อนเอาแล้วเอาแม่บ้านเอาแม่ครัวเอาคนนู้นคนนี้ไปเขาบอกไม่ใช่มั้งน่าจะตั้งหลักเริ่มอยู่ยาว
ครับ ครับ ก็นี่แหละถึงบอกอ่ะ ท่านทักษิณเป็นนักต่อสู้และไม่ธรรมดา พร้อมวางฉากทั้งมีลีลาการหลอกล่อเหมือนกัน เออต่างอาหมายความว่าทำให้ทางนู้นเนี่ย ฝ่ายผู้กำกับได้สบายใจเอ้ยผมไปแน่
เดี๋ยวนะหลอกในหลอกอีกทีนึง
อ่าถูกต้องเขาเรียกว่า
คือ
กลมันซ้อนกลกันอยู่
เองอยากกลับมานะ
ครับ
จนกว่าจะมีคณะรัฐมนตรีใหม่
ใช่ครับ
โอเคผมไม่กลับเอาแม่คงแม่ครัวไปให้ดูเลยแล้วจู่ๆบินกลับมาเลย
ครับอ่า ใช่ครับ เห็นไหมคือจะมีวิธีการทุกอย่างหมดแต่ยังไงเนี่ยพี่ก็มองว่าต้องบินกลับ เพราะว่าภารกิจมันยังไม่จบ การเดินงานการเมืองยังคงจะต้องมีต่อถึงแม้ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันอาจจะต้องลดน้อยถอยลงหรืออะไรต่างๆไอ้ตรงนั้นในอนาคตสามารถมาปรับ กระบวนท่ากระบวนยุทธใหม่ได้อาจจะมีพรรคใหม่สร้างให้เข้มแข็งขึ้น
อืม
ก็ได้เพราะกระบวนท่าทางการเมืองที่ท่านทักษิณต้องต้องกลับมาเนี่ยโดยหลักนะนิสัยเราก็รู้อยู่แล้วท่านเป็นนักสู้สู้ไม่ถอยอยู่แล้วล่ะฉะนั้นไอ้ใครที่ทำไว้ต้องกลับมา ล้างแค้นกัน
เดี๋ยว
นั่นแหละครับ
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวนะครับ
ครับ
ภารกิจที่ว่าเนี่ยนะผมก็นึกว่าเออแกจะกลับมาเพื่อ
ครับ
เพื่อเพื่อเคลียร์ทางเคลียร์คดีเคลียร์เรื่องยิ่งลักษณ์เคลียร์เรื่องอะไรไม่ใช่
ครับ ครับ ใช่ครับ ทั้งสองอย่าง
ล้างแค้น
ผสมปนเปอยู่เพราะว่าภารกิจสุดท้ายเนี่ยยังไม่ได้จบลงคือการเอาน้องสาวกลับบ้าน คือท่านยิ่งลักษณ์ยังไงท่านก็ต้องมาดำเนินกลยุทธ์อยู่ดีและขนาดตรงเนี้ยไอ้การที่มันเปลี่ยนผ่านรัฐบาลก็ตามแต่มันก็มีจุดอ่อนไง เพราะท่านเห็นไอ้คณะที่จะประกอบกับเป็นรัฐบาลเนี่ยมันมีจุดอ่อนที่สามารถจะพลิก ให้เกิดการยุบสภาเร็วกว่าการที่คาดการณ์ว่าสี่เดือนมันมีจุดอ่อนที่จะทำให้มันเปลี่ยนแปลงได้เร็วกว่านั้น และท่านก็จะซัดตั้งแต่ต้นใช่ไหมเริ่มให้พรรคเพื่อไทยเตรียมร่างประเด็นอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อจ้องที่จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ คือมองเห็นว่าเฮ้ยรัฐบาลเนี่ยเดี๋ยวมันมีจุดอ่อนเรื่องตัวบุคคลจะตั้งใครอะไรก็ตามเนี่ยคนมันจะมีจุดอ่อนให้ไปเกี่ยวเนื่องในเรื่องของจริยธรรมร้ายแรงได้
เดี๋ยวเอ้ยคือคนที่เขาเฮกันเมื่อวันที่สี่เนี่ย
เอออะไรเนี่ย
<laughs> ตอนนี้เฮเกอร์แล้วเหรอ
ใช่ไหม อ่ะไม่รู้เพราะว่าพี่ยังพูดนะไม่ใช่ง่ายนะสำหรับท่านอนุทินที่จะตั้งคณะรัฐมนตรี
ทีละทีละเรื่องนะครับอ่านะคุณผู้ชมอ่ะหนึ่ง
ครับ ครับ
ถูกอาจจะถูกยื่นข้อเสนอแกมบังคับ
ครับ
ว่าเองจะต้องออกไปจากประเทศ
ครับ
ก่อน ไม่ทำให้การตั้งคณะรัฐมนตรีต้องสะดุดหยุดลง
ใช่ครับ
ในดีลนั้นน่ะในในการแกมบังคับอ่ะ
ครับ ครับ
มีพ่วงว่าห้ามมาขึ้นศาลด้วยไหมมีไหมมีไหม
ไม่ถึงกับขั้นนั้นเพราะอันนี้ถือว่าใช้ดุลพินิจเราเองใช่ไหมก็เสี่ยงเอาดิเอ้ย เชื่อมั่นว่าปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยก็ถือว่าว่าไป ไม่เป็นปัญหา
อ่ะจบจบ
ใช่ครับ
จบภาระการตั้งคณะอ่ะจบภาระการตั้งนายกไปแล้ว
ใช่ถูกต้อง แต่หัวใจกันสำคัญที่สุดคือการตั้งนายกรัฐมนตรี
แต่ถ้าเราดูความเคลื่อนไหวของคนตระกูลชินวัตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกสาวสุดท้องสุดที่รักที่เพิ่งตกเก้าอี้
ครับ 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 ครับ
ดูชิลผิดปกติหน้าตาเครียดนิดหน่อยแต่เหมือนไม่เศร้าอ่ะพ่อไม่หนีอ่ะเป็นอย่างนั้นไหม
ครับ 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 ใช่
สี่ห้าวันที่ผ่านมา
เพราะแสดงว่าสัญญาณสิ่งบอกเหตุรู้ซึ่งกันและกันเพราะพี่ยังให้น้ำหนักเนี่ยการกลับมายังมีความจำเป็นเพราะว่า ไอ้เรื่องที่จะโดนตัดสินจากศาลฎีกานักการเมืองเนี่ยจริงๆมันก็เหมือนเป็นวิบากกรรมแต่เขายังเชื่ออยู่ว่ามันก็มีสองขาที่จะออกคือหนึ่ง นะคำสั่งศาลออกมาเนี่ยมันอาจจะให้เจ้าหน้าที่ข้าราชการที่เกี่ยวข้อง
เออโทษนะครับ
ครับ
รถรถทักษิณมาแล้วครับ
นั่นแหละครับ
นั่นนั่นเข้านะครับเข้าไปรับนี่คือเอาละชัดแล้วล่ะว่ามาจริง
ครับ ใช่ครับ
เพราะรถของทักษิณชินวัตรเข้าไปในในในบริเวณที่จอดรถละ
ใช่
อันนี้คือเข้าไปรับนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขาออกเราไม่รู้นะ
ครับ เดี๋ยวดูอีกที ครับ
อ่าอ่าอันนี้ อันนี้ชัดละ
ครับ
โอ้โหเอาละสิครับการเมือง
ใช่ไหม
น่าจะสนุกคือ
ใช่
แล้วตอนนี้ เนทิน
ครับ
เนทินคือเนวินกับอนุทิน
ครับ ครับ ใช่ครับ
หนาวไหม
ก็เหนื่อยอยู่เพราะจริงๆเนี่ยต้องยอมรับว่ายังยุ่งยากอยู่ในการตั้งคณะรัฐมนตรี ใช่ไหมเพราะตัวบุคคลที่จะเอาเข้ามาเนี่ยมันมีความล่อแหลม แต่ตรงเนี้ยพี่เชื่อว่าคณะรัฐมนตรีที่กำลังจะตั้งเนี่ยและเป็นข่าวกันโคต้งโคต้าอะไรกันไปหมดเนี่ยนะ ยังต้องใช้ระยะเวลาอีกสักระยะหนึ่ง แต่จากการที่มันปรากฏตัวบุคคลชื่อมาเนี่ยมันก็เป็นจริงๆเนี่ยท่านนายกอนุทินก็เหมือน เอาให้ปรากฏออกมาด้วย เพื่อจะประเมินกระแสประเมินสภาวะแวดล้อมประเมินเหตุปัจจัยว่าเฮ้ยมันมีความสุ่มเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนไหม เพราะว่ากระบวนการอย่าลืมนะกว่าจะตั้งเนี่ยมันต้องมีการตรวจสอบประวัติคนที่จะมาเป็นมันยังมีอีกขั้นตอนหนึ่งที่มีความจะต้องให้กระจ่างชัดเจน
อืม
แต่พอเอาชื่อออกมาเนี่ยมันจะรู้เองอะว่าเฮ้ยอุปสรรคมันจะมีตรงคนไหนบุคคลไหนอะไรต่างๆเพราะประมาทไม่ได้นะเพราะถ้ามีอันเป็นไปเนี่ยเพราะพรรคส้มเนี่ยเขาไม่ได้เป็นรัฐบาลด้วยเขายังคงเป็นฝ่ายค้านฉะนั้นถ้ามันมีเหตุผลความจำเป็นเงื่อนไขเอ๊ะที่เขามองว่ามันไม่ถูกต้องมันมีโอกาสที่จะจัดการรัฐบาลเขาก็จัดการนะเพราะพรรคส้มความต้องการเขาคือยุบสภาโดยเร็วอยู่แล้วไงฉะนั้นถ้าเงื่อนไขมันเปิดอ้าวกับพรรคเพื่อไทยเกิดไปประเด็นได้เฮ้ยพยานหลักฐานได้อ้าวการยุบสภามันก็เร็วกว่าสี่เดือนก็ได้
เห็นภาพแบบนี้ยิ่งยิ่งยิ่งฟังเสแมวนะเอาโทษนะผมผมจำเป็นต้องถามเลยนะคุณผู้ชมเรานี่สดสดไม่ได้อะไรเลยนะคือจากกรณีคุณทักษิณ
ครับ ใช่ครับ ครับครับ ครับ ครับ
เห็นภาพแบบนี้
ครับ
มีสิทธิ์ที่คุณทักษิณกลับมา
ครับ
แล้วคุยกับธนาธรแล้วทิศทางของพรรคประชาชนอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอีกไหม
คือพรรคประชาชนเนี่ยเปลี่ยนได้อยู่แล้วถ้าประเด็นและเงื่อนไขพยานหลักฐานมันโจ่งแจ้ง
ขึ้นกับธนาธรไหม
ใช่ไหมก็อันนี้พรรคส้มคงปฏิเสธแต่ในทางที่เราว
ในเชิงิวิเคราะห์ก็แล้วกันอ่ะ
เคราะห์เออยังไงเนี่ยมันก็เป็นเชิง
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ผู้นำเชิงสัญญาณเออมันต้องมีสัญญาณสื่อขึ้นมาแต่ว่าก็เหมือนตอนเนี้ยกระบวนท่าของครูใหญ่พรรคสีน้ำเงินเหมือนกันใช่ไหมตั้งแต่กระบวนตั้งนายกจะตั้งครม.เนี่ยเราไม่เคยเห็นท่านอาจารย์ใหญ่ครูใหญ่ของพรรคสีน้ำเงินโผล่มาเลย
เออเขาก็ไม่ออกหน้าเลยนะ
อ่าแต่เขามีความแนบเนียนกว่า
แล้วจังหวะว่าฟุตบอลอันนี้ไม่ได้ข่าวกีฬานะจังหวะว่าฟุตบอลสโมสรบุรีรัมย์เนี่ยพักเป็นช่วงทีมชาติพอดีเมื่อคืนทีมชาติไทยก็เตะ
อาจารย์ ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
คุณอนุทินอ่าคุณเนวินก็เลยไม่จำเป็นต้องออกสื่อด้วย
ถูกต้องนั่นแหละ
โอ้
อ่าเขามีความแนบเนียนกว่า
ทีนี้อย่างนี้ครับประเด็นคือ
ครับ
สิ่งที่ทุกคนพูดว่าคุณทักษิณเนี่ยจะไม่กล้าขึ้นศาลวันพรุ่งนี้
ครับ
เพราะตัวเองกลัวว่าจะติดคุกแล้วตอนนี้เขาไม่กลัวแล้วเหรอเสแมว
ครับ คือณตอนนี้เราประเมินถ้ายังเป็นอำนาจรัฐบาลที่รักษาการอยู่ผลการคำสั่งอาจจะสอกสองขาคือหนึ่งอ่ะถ้าออกมาว่าเฮ้ยเขาติดคุกไปจริงแล้วแล้วครบถ้วนกระบวนความแล้วก็จบไปอันนี้ถือว่าได้แต้มบวกไปเต็มๆกับอีกสองอ้าวเขายังไม่ได้ติดแต่ว่าเป็นพวกเจ้าหน้าที่เนี่ยอาจจะมีความบกพร่องมีความผิดนะครับแต่ว่าตัวเขายังไม่ไม่ได้ติดอาจจะต้องมีการดำเนินคดีอีกกระบวนการหนึ่งก็ได้หรือสามเป็นคำสั่งศาลว่าเอ๊ะแสดงว่ายังไม่ได้ติดแล้วต้องเอาเข้าไปแต่ตอนเอาเข้าไปตอนนี้ไอ้กฎกติกาที่มีอยู่ของรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยกฎกระทรวงเนี่ยมันยังเอื้อที่ทำให้ไม่ต้องไปเข้าตัวคุกจริงอาจจะไปที่เสมือนจำคุกก็ได้แล้วใส่ไอ้กำไร อี เอ็ม ก็ได้
คือหมายความว่าพรุ่งนี้ศาลเนี่ย
ครับ
ถ้าถ้าตามความเข้าใจคือชี้สามสถานแน่นอนสถานแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยไม่มีอะไรที่จะบังคับทักษิณเลย
ใช่ถูกต้อง ใช่ ถือว่ารับโทษไปเรียบร้อยแล้วอ่า
ข้าราชการทำถูก
ใช่ครับ
การไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจหนึ่งร้อยแปดสิบวันแล้วออกเลยเนี่ยถือว่าถูกแล้วทักษิณก็จบชดใช้แล้ว
ครับ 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 ครับ
อันนี้จบเลย
จบเลย
ทางที่สองก็คือผิดแต่ข้าราชการ
ครับ ใช่
ทักษิณถึงจะได้ประโยชน์แต่ไม่เกี่ยวเพราะข้าราชการเป็นคนทำอ่ะก็ลงโทษข้าราชการไป
ไม่เกี่ยว ใช่ ใช่ครับ
ส่วนใครจะไปร้องทักษิณ
ก็ต้องไปอีกช่องทางหนึ่งกระบวนการหนึ่ง
ก็ไปสู้กันเขาก็คิดว่าถ้าออกทางนี้เขามีเวลาสู้อีกเยอะ
มีเวลาใช่ครับ
ส่วนทางที่สามก็คือผิดทั้งข้าราชการและผิดทั้งการบังคับโทษ
ใช่ครับ
ข้าราชการก็ไปติดคุก
ครับ
ทักษิณก็กลับมาติดคุกแต่ด้วยอายุ
ครับ
เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดแล้ว
ครับนั่นแหละครับและกฎกระทรวงใหม่ที่เปิดช่องให้ว่า เอาไปไว้บ้านได้ถึงแม้จะติด
ก็จะไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวอีก
อ่า อ่าก็ไปติดแต่ระยะเวลาอาจจะน้อยลงหักกบลบหนี้วันที่เราไม่รู้มีการคำนวณวันยังไงไหมแต่ไอ้การติดนะไม่ต้องไปติดที่เรือนจำ มาอยู่ที่บ้าน
และ ประเด็นนี้เสแมวบอกที่เป็นไปได้ก็เพราะว่าพรุ่งนี้
ครับ
เก้ากันยายนเก้าเดือนเก้าเนี่ย
ครับ ครับ
รัฐบาลรักษาการยังเป็นภูมิธรรมเวชยชัยและทวีสอดส่องอยู่
ถูกต้อง ใช่แล้วถูก
โอ้โห อย่างนี้นี่
ฉะนั้น มันยังเข้ากติกาเดิมได้หมด
อยู่ดูไบนี่คือเล่นผีถ้วยแก้วได้หมดสามประตูเลย
เออนั่นแหละต้องวิเคราะห์สังเคราะห์หมดแล้วก็ถือว่า
ถูกไหม
โอนอ่อนผ่อนตามผู้กำกับแล้วนี่ ทำให้ไม่เกิดบรรยากาศ ที่เปลี่ยนแปลงรัฐบาลวุ่นวาย
เดี๋ยวโทษนะครับสามประตูนี้คือ
ก็ถือจบ
ทักษิณไม่ติดคุกแม้แต่ประตูเดียวเลยนะ
เออไอไอประตูสุดท้ายเหมือนติดแต่ว่ามันไม่ได้แต่ว่ามันไม่ได้แต่ว่ามันไม่ได้ติดอยู่ที่คุกจริงๆมันไปติดอยู่ที่บ้านอ่าอย่างเงี้ย
ทำไมมันพลิกล็อกขนาดนี้ แต่เสแมวเข้าใจใช่ไหมครับ
อ่า
มันพลิกล็อกกว่าสี่วันก่อนมากเลยครับพอสี่วันก่อนเครื่องบินไปถึงอินเดียปั๊บติดคุกแน่นอนกลับมาติดคุกแน่นอน
อ่าใช่ ใช่ครับ นั่นแหละครับเออนั่นแหละครับ
โอ้โหคุณผู้ชมเอาละเอาละเดี๋ยว เครื่องลงแล้ว ออกรถแล้วด้วยเอาละสิครับ
อ่า
เอาทิ้งภาพขบวนรถ ขบวนรถที่ว่ากันว่าทักษิณอยู่ในนั้นกันแล้วกันนะเพราะรถมันติดฟิล์มมืดอ่ะไอ้เบนซ์ไอ้เบนซ์ไอ้เบนซ์สองหลังคาสีหลังคาเนี่ย
อืม อืม ครับ
แล้วก็ พักกันสักครู่หนึ่งครับ
ครับ